ประเด็นกันด้วยก็ได้ครับ ต่อมานะครับเป็นเทคนิคเมื่อเราต้องมีการต่อรองครับ คุณผู้ฟังเคยต้องคุยต่อรองอะไรบางอย่างกับคนที่ร่วมงานด้วยกันบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าในระหว่างการต่อรองเรายังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากอีก
เก็บให้มันเว้าให้มันนูน เสร็จแล้วเราก็มาวัดมาเช็คดู เนี่ย ทำเสร็จก่อนค่อยเอาไปเช็คก็ได้ค่อยไปขยายข้าง ขยายข้าง คืออันเนี้ยไม่ได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้คือไม่แนบ เช็คอันนี้เลยค่ะ เนี่ย ตั้งแต่วัดที่เอว พาดไหล่ และเช็คที่เอวด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เช็คเนี่ย อกลึกรวมเนี่ย เอาสายวัดที่ยอดอกข้างหนึ่งมาอ่านค่าที่ยอดอกอีกข้างหนึ่ง แล้วมาอ่านค่าที่เส้นเอวเนี่ยคือเช็คทุกสิ่งอย่างอะเช็คให้หมด บ่าหน้าบ่าหลัง ยาวหน้ายาวหลัง ไหล่ อกสูงอกห่างเช็คทุกสิ่งอย่าง เช็คบนหุ่นแล้วเอาลงไปบนโต๊ะก็ยังเช็คอีก อันนี้มันเป็นโครงเสื้อธรรมดามันก็เลย เสียบ ทีนี้เราจะทำเกาะอกเราทำเสื้อตัวเนี้ย จะทำเสื้อตัวนี้ เสื้อเข้ารูปมาก ก็เลยเรียกว่าเกาะอกซะเลย ไม่ใช่เกาะอก บ้านนู้นมีงานค่ะ เป็นแดนเซอร์ใส่ไว้นะจ๊ะ เก็บให้แนบเข้าไว้ เพลงบ่ายอย่าง จะเต้นก็ไม่ได้มันไม่เป็นจังหวะ วาดเลยค่ะ วาดตามนี้เลย เมื่อเราวาดแล้วมันก็จะอ้าๆอยู่แล้วก็เก็บ ถ้าเรา วาดไม่แม่นเราก็ใช้เส้นเป็นไกด์ พอเราตัดเนี่ย เราอาจจะยังไม่ต้องตัดเข้าเส้นเส้นมันอยู่ตรงนี้เราอาจจะตัดตรงนี้ก่อนแล้วว่ามันอ้าเราจะต้องเก็บเข้าไปพอเราเก็บเข้าไปเนี่ยเส้นมันจะเพี้ยนเราค่อยแต่งเส้นใหม่ให้ตรงตามเส้นที่เราจะเอาจริงๆเนี่ยนะคะ ใส่กระดาษเยอะแน่นอน อันนี้คือการวาดคร่าวๆก่อนนะคะ อย่าลืมเช็คอกสูงนะคะ อกสูงมันอยู่ที่ 21 เซน นี่ อกอยู่ตรงนี้ อกอยู่ตรงนี้ แต่อกหุ่นนะอยู่ข้างบน หุ่นหลายๆตัวในท้องตลาดอะคือนมอยู่สูงเกิน อกอยู่สูงเกิน เอาลงมาอีกค่ะ แต่หุ่นตัวข้างหลังนะเห็นไหมคะ หุ่นตัวข้างหลังเนี่ยคือทำถูกแล้ว เป็นหุ่นรุ่นหลังจากหุ่นตัวนี้คือหุ่นสองตัวเนี้ยซื้อร้านเดียวกัน ร้านขายหุ่นอยู่หน้าเพาะช่าง หน้าเพาะช่าง ตลาดพาหุรัตน์ จริงๆมันก็มีน่าจะมีหลายร้านแหละแต่เราสะดวกตรงนี้เพราะว่าไปซื้อผ้าซื้ออะไรก็ พาหุรัตน์ ชื่อร้านสุจาวัน เอ๊ะร้านจารุวัน เก็บให้แนบค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมากว่าฉันจะควรจะตัดตรงไหน ตรงไหนมันอ้าก็ตัดตรงนั้นแล้วเก็บค่ะ ใต้นี้ยังไม่แนบ เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีก ระหว่างที่ทำไปก็ดูแบบ เก็บไปก่อน เนี่ย เสร็จแล้วเมื่อเราจะแต่งเส้นเนี่ยค่อยแต่งทีหลัง นะคะเก็บให้แน่ก่อนค่อยแต่ง เราจะแกล้งแต่งให้ดูจริงๆไม่ ข้างนี้เก็บไปแล้ว เนี่ยเก็บให้แนบ เก็บอย่างนี้เลย เนี่ย แล้วแต่จะเก็บวิธีไหนนะคะก็คือทำให้มันแนบ เสร็จแล้วก็มาเช็คอกสูงทีหลัง ตัดเกินเส้นไปก่อนนะแล้วมาเก็บแล้วค่อยเก็บ แล้วค่อยมาแต่งให้ตรงเส้นจริง เจอเข็ม โอเค